คอนโดใกล้ Airport Link รามคำแหงแค่ สิบ นาทีเท่านั้น และตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการฝักข้าวโพดนั่นเอง ห้องนี้ขนาดใหญ่ต้อง สามสิบเก้า ตารางเมตร เพื่อนๆเงินเดือนสตาร์ท หมื่นห้าพัน ก็เป็นเจ้าของได้ผ่อนเริ่มเพียงแค่ ห้าหก ใบเทาเท่านั้น เฮ้ย ฟังไม่ผิดพูดจริงๆเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดในห้องเนี่ยเพื่อนๆได้ใหม่หมดเลยนะ ดูเตียงดิอย่างกับพจมานอะที่สำคัญติดตั้งไฟดาวไลท์เปิดปิดแบบนี้ได้เลยนะเฟอร์นิเจอร์ให้ครบใหม่หมดแล้วจ้ะทั้งโต๊ะเครื่องแป้ง โอ้โห ตู้เสื้อผ้าบานสไลด์แบบนี้เข้าเซตกันหมดเลยและทุกคนมาดูแล้วทีวีขนาดใหญ่ของโซนี่ชั้นวางทีวีก็ให้ด้วยดูดิ ห้องนี้ไม่ต้องซื้ออะไรแล้วทุกคนคือให้เฟอร์นิเจอร์ครบมากโซนห้องนั่งเล่นของเราได้โซฟาขนาดใหญ่แบบนี้เลย บอกเลยว่าลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้ทันทีเลยนะ จะมีผ้าม่านกัน ยู วี สองชั้นเปิดปิดแบบนี้ให้เลยนะคะ และแอร์ติดตั้งให้ครบแอร์ใหญ่มาก มาดูระเบียงเลยจ้ะนี่ระเบียงคือโอ้โห ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะมีมาแล้วนะทุกคน ห้องครัวเขาก็ติดตั้งให้บริเวณระเบียงตรงนี้เลยนะคะ พร้อมกับเครื่องซักผ้าให้แล้วนะจ๊ะ เป็นวิวโล่งแบบนี้เลย ตรงนี้เขาก็มีเซเว่นให้ใต้คอนโดด้วยนะทุกคน แล้วบอกเลยว่าห้องนี้นะ ใกล้กับ เอ็ม อาร์ ที Airport Link ด้วยนะคะ ก่อนจะไปห้องน้ำนี่เขามีเป็นประตูบานเลื่อนปิดกั้นแบบนี้ให้ด้วยนะ ซึ่งตัวเนี้ยแบ่งโซนห้องนอนและห้องนั่งเล่นได้อย่างชัดเจนเลยนะทุกคน โอ้โห ตู้เย็นก็มีมาให้นะจ๊ะ ครบทุกอย่างแล้วไม่ต้องซื้ออะไรเข้ามาแล้ว หน้าห้องน้ำก็มีโต๊ะรับประทานอาหารแบบนี้เลย เหลืออะไรกันเหลือแค่เสื้อผ้าจริงๆ เปิดประตูห้องน้ำมาเลยทุกคน ปูกระเบื้องห้องน้ำก็คือของใหม่หมดเลยนะคะ แบ่งแยกโซนเปียกโซนแห้งแบบนี้เลยนะ ซึ่งก็มีประตูบานเลื่อนแบ่งแยกให้แล้วนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งให้แล้วจ้ะ ขาดอะไรอีกอะขาดแค่เจ้าของเข้ามาอยู่ในห้องนี้นะคะ โครงการฝักข้าวโพดนะคะ อยู่รามคำแหงเดินทางไปเซ็นทรัลพระรามเก้าหรือว่าลาดพร้าวอะไรสะดวกมากๆ ผ่อนเริ่มเป็นแค่ ห้าหกพัน บาทต่อเดือนเท่านั้น รีบมาดูด่วนเลยนะ